Skyloong gk แปดเจ็ด ครั้งนี้มาพร้อมกับจอจิ๋วที่ภาพชัดมากขึ้น ดีไซน์สวยเหมือนเดิม โปรแกรมใช้งานผ่านไร้สายได้แล้ว และมาในราคาเพียงแค่ สองพัน กลางๆ เท่านั้น เดี๋ยวในคลิปนี้เฟชมารีวิวให้ดูกันค่ะ จะน่าใช้มากน้อยแค่ไหน Go go! ขอเวลา สิบ วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วย หรือจะมาเป็นชาวคลั่งรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye กล่าวสวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear แล้วก็ชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกคนด้วยนะคะ ต้องขอยอมรับจริงๆว่าแบรนด์ Skyloong เนี่ยออก line up มาเยอะมากๆ และนี่ก็คงจะเป็นการรีวิว skyloong gk แปดเจ็ด คลิปที่ สาม สี่ ห้า ของเฟซแล้วล่ะมั้ง แต่ว่าพวกสเปคการใช้งานเนี่ยมีข้อต่างกันอยู่นะคะ เดี๋ยวใน section แรกมาดูการแกะกล่องกันก่อน ตัวแพ็กเกจถือว่าใกล้เคียงเดิม เปิดมาจะมีตัว Quick Guide ให้สามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ แต่หากดูในคลิปนี้เฟซว่าน่าจะมีข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วค่ะ และแน่นอนก็ต้องมีตัว gk แปดเจ็ด mini มาให้ แค่สีสันก็ดูฉูดฉาดเอาเรื่องแล้ว ส่วนสายการเชื่อมต่อค่ะ จะมีความแปลกนิดนึงเป็นสายยาง หัวการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type A to Type C ตรงบริเวณพอร์ตการเชื่อมต่อเฟซรู้สึกว่าเขาเก็บงานมาได้ดีมากขึ้นนะสำหรับเซตนี้ รวมไปถึงว่ายังมี ยู เอส บี dongle มาให้ด้วยไว้ต่อขยายสัญญาณ หรือว่าเสียบใช้งานได้ใกล้มากขึ้น ถัดมาคือเซต keycap สำรองค่ะ เนื่องจากตัวคีย์บอร์ดจะให้มาแบบ Split Space Bar ก็เลยจะมี Space Bar แบบ หกจุดห้า ยู แถมมาให้เผื่อใครต้องการจะเปลี่ยนเพิ่มเติม รวมไปถึงว่ายังมีปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี มาให้ ใครเป็นสายเกมเมอร์ใช้ปุ่มนี้บ่อยๆ ปุ่มลอกก็สามารถเอาอันนี้มาเปลี่ยนแทนได้นะคะ และส่วนของ Stabilizer ก็ต้องแถมมาให้ด้วยเนาะ เพราะมันเป็นแบบ Split Space Bar ใครติดแบบยาวก็ mod นิดนึง ส่วนสวิตช์สำรองจะให้มา สอง ตัวตามสวิตช์ที่เพื่อนๆเลือกใช้ และสุดท้ายเป็นอุปกรณ์ถอด mod ต่างๆ จะมีที่ดึงสวิตช์ที่ดึง keycap มาให้ แล้วก็ไม้สีฟ้าเนี่ยเฟซไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะ ของก็จะมีประมาณนี้ทุกคน เอาส่วนของการดีไซน์ก่อนเลยถือว่าใกล้เคียงกับ Skyloong gk แปดเจ็ด Pro ที่รีวิวไปก่อนหน้านี้ พอสมควร จะต่างกันแค่ตัวจอที่มีขนาดเล็กลงนะคะ knob ปรับเหลือแค่ หนึ่ง อัน แต่ไซส์เนี่ยมาในไซส์ TKL ตัวเฟรมอลูด้านบนก็สามารถถอดได้ หรือว่าที่เก็บ ยู เอส บี D zip ก็สามารถถอดได้เช่นเดียวกัน คือโมเดลเดียวกันเป๊ะๆ ส่วนความต่างต่อมาก็น่าจะเป็นเรื่องของโทนสีสันนะคะ เขาจะมี สอง สีให้เลือก อย่างในคลิปนี้จะเป็นตัว White Christmas แล้วก็จะมี Black Xmas ด้วยนะคะ เป็นโทนสีดำหน่อย โดยวัสดุ Body Case เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะคะ มีความสีขุ่นๆโปร่งแสงเล็กน้อย เฟซว่าการดีไซน์ลงตัวแล้วก็สวยมากๆเลยนะ หากใครชอบแบบขาวตัดแดงน้ำเงินเงี้ย พวกงานดีไซน์ถือว่าสู้กับ Skyloong gk แปดเจ็ด Pro ที่ราคา สี่พัน กว่าบาทได้เลย แต่ส่วนที่เป็นไฮไลท์จริงๆของรอบนี้ก็น่าจะเป็นตัวจอนะคะ ที่เป็นจอ ที เอฟ พี อย่างในตัว gk แปดเจ็ด Pro ก็มีคนมา feedback ว่าเฮ้ยจอมันไม่ค่อยชัดหรือเปล่า แต่ส่วนตัวเฟซใช้อันนั้นอะก็รู้สึกว่ามันชัดแล้วนะ แต่ในตัวนี้มันชัดกว่าทุกๆตัวที่เฟซเคยใช้มาเลยทุกคน ถือว่าคุณภาพจอดีมากๆ หากมีโอกาสไปโชว์ตัวจริงๆ แนะนำให้ทุกคนลองไปเดินดูนะคะ ว่ามันชัดขนาดนั้นจริงไหม รวมไปถึงพวกการ customize หน้าจอ เขามีโปรแกรมที่ปรับได้ง่ายมากขึ้นแล้วด้วย ถือว่าทาง Skyloong แก้เกมมาได้ดีค่ะ ตัวหน้าจอหากใครอยากใช้งานได้เพิ่มเติมมากขึ้น ไม่อยากใส่แค่ไฟล์ GIF ก็เอาไว้ดูเวลาได้ สามารถปรับโหมดไฟต่างๆ สวิตช์ตัวคีย์บอร์ดให้รองรับ Mac โอ เอส หรือว่า Windows แล้วก็ยังดูแบตเตอรี่ต่างๆได้นะคะ มีจอแล้วน่าจะสะดวกสบายมากขึ้นนะ แล้วก็ยังมี knob ไว้ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงอีกเช่นเดียวกัน ส่วนใครต้องการจะเปลี่ยน knob อันนี้เฟซลองดึงแล้วนะคะ ไม่สามารถดึงออกได้นะ ถัดมาที่ขอบด้านบนตัวคีย์บอร์ด จะเห็นได้เลยว่าเขาตกแต่งตัวแถบแม่เหล็กมาให้สามารถถอดออกได้นะคะ เป็นธีมสีแดงสวยมาก มีลวดลายด้วย โดยพอร์ตการเชื่อมต่อจะวางมาอยู่ที่บริเวณมุมด้านซ้าย จะเป็นพอร์ต Type C นะคะ ไว้เสียบใช้งานได้ แล้วบริเวณข้างๆกันนั้นจะเป็น toggle เอาไว้ปรับโหมดการเชื่อมต่อ จะเลื่อนเพิ่มขึ้นได้อีก สอง ขั้นด้วยกัน ตรงกลางจะเป็นโหมดบลูทูธและเลื่อนไปสุดจะเป็น wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ หากพลิกมาที่บริเวณด้านหลังจะเห็นธีมการ์ดลายสวยมากๆ และด้วยความที่เคสมีความโปร่งใสเล็กน้อยก็จะเห็นลายด้านใน ส่วนการปรับระดับความสูงนั้นสามารถปรับเพิ่มได้ สอง ขั้นด้วยกัน แล้วก็บริเวณตามมุมต่างๆค่ะจะมียางกันลื่นมาให้ไม่ให้คีย์บอร์ดเนี่ยขยับไปมาตอนใช้งานนั่นเอง เราชมความสวยงามของตัวเคส body ไปแล้วมาชมความสวยงามในส่วนของ keycap กันบ้างดีกว่า แม้ว่าจะมีการลดทอนสเปคตัวจอ แต่ว่า keycap ยังให้มาจัดเต็มเหมือนเดิม แน่นอนว่าต้องตกแต่งให้มาเข้าธีมกันนะคะ จะออกแบบคริสต์มาสหน่อยๆเป็นน้องกวาง เป็นต้นสนต่างๆ ใช้ color แบบเน้นสีขาวตัดสีน้ำเงินแดง สวยมากจริงๆ แล้วก็ keycap ของเขาจะเป็นแบบพุดดิ้งด้วยนะคะ บริเวณด้านบนมีความทึบ ส่วนด้านล่างจะเป็นแบบสายไฟลอดอลังการมากๆ แล้วก็ในครั้งนี้ตัวฟอนต์นะคะ มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษมาให้ ตัวฟอนต์ไทยเนี่ยมีการตกแต่งแบบสีสันมาด้วยนะ ไม่ใช่แค่การยิงเลเซอร์แบบสีเทาสีดำแบบปกติ รู้สึกได้เลยว่างาน keycap มันดีมากขึ้นนะคะ แน่นอนว่าโหมดการเชื่อมต่อลูกพี่ Skyloong ก็ให้มาแบบจัดเต็มไม่กักรองรับแบบ tri mode เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นเสียบสาย Type C Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ผ่าน ยู เอส บี Receive แล้วก็ Bluetooth แต่โหมด Bluetooth ที่เฟซได้ลองใช้งานมาเนี่ยจะรองรับแค่ สอง อุปกรณ์พร้อมกันนะคะ แต่ก็พอเข้าใจได้อยู่ด้วยราคาที่ปรับลดลงมาก็ต้องมีการตัดทอนไปบ้าง ส่วนการใช้งานสำหรับเฟซไม่ได้เจอปัญหาอะไรเลยนะคะ ใช้งานได้ค่อนข้างเสถียรต่อบลูทูธกับ MacBook iPad มือถือต่างๆ ก็เชื่อมต่อได้เสถียรเพราะว่าเป็นบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง หรือใครเป็นสายเล่นเกมอยากได้ความเสถียรมากกว่านี้ก็แนะนำเป็น Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะคะ ต่อ dongle ใกล้ๆหน่อย จะได้ไม่มีสัญญาณอื่นๆมารบกวนค่ะ ในเรื่องของแบตเตอรี่ตรงนี้จะอยู่ที่ สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะคะ ถือว่าให้มากลางๆนะทุกคน ถ้าเกิดใครมีเปิดจอทิ้งไว้ เปิดไฟทิ้งไว้อาจจะแบตหมดเร็วนิดหน่อย แต่โดยรวมการใช้งานถือว่าครบครันมากๆค่ะ พาไปดูสวิตช์ Mechanical ด้านในกันบ้าง ครั้งนี้ทาง Skyloong เลือกใช้แบรนด์สวิตช์ เค ที ที โดยตัวที่เฟซได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นตัว Brown Switch นะคะ แล้วก็จะมีให้เลือกอีกก็คือ Blue Switch แล้วก็ Red Switch ซึ่งเป็นสวิตช์มาตรฐานทั่วๆไปที่หลายๆคนรู้จักกันเนาะ จะไม่ได้หวือหวาเหมือนตัว gk87 Pro มาก เน้นสายประหยัดนิดนึง โดยส่วนของตัวสวิตช์เนี่ยเฟซจะแปะรายละเอียดบทความไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะคะ เผื่อใครกำลังจะเล็งว่าเฮ้ยเลือก Blue Switch Red Switch Brown Switch อันไหนดี ส่วนตัวเฟซอะค่อนข้างจะพึงพอใจใน Red Switch แล้วก็ Brown Switch เนาะ หากใครเป็นสายเล่นเกมอาจจะชอบ Blue Switch ก็ได้ รวมไปถึงว่าเฟซได้ทำ Sound Test ของ Brown Switch ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถกดข้ามไปลองฟังกันได้ว่าถูกใจกันมากน้อยแค่ไหน แล้วด้วยความที่น้อง gk87 Mini Monitor ตัวนี้เนี่ยได้สวิตช์แบบ basic พื้นฐานทั่วไป มีงบเหลือเฟซก็แนะนำให้ไปซื้อสวิตช์แบรนด์อื่นๆ มาเปลี่ยนเพิ่มได้นะคะ เพราะตัวนี้นะมีการรองรับ Hot Swap ก็ถอดเปลี่ยนสวิตช์ตัวเดิมเนี่ยออกได้เลย แล้วก็หา Mechanical Switch แบบอื่นมาใส่ได้ โดยการ Hot Swap เนี่ยรองรับขาสวิตช์ทั้งแบบ สาม pin แล้วก็ ห้า pin เลยนะ สะดวกต่อการใช้งาน ส่วนพวกโครงสร้างด้านในจะเป็น gasket mount นะคะ เพจเป็น พี ซี มีการตัด flex cut มาให้ แต่พวก feeling การยวบตามนิ้วมือเนี่ยยังมีความแข็งอยู่นะ ไม่ได้แบบยวบขนาดนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แล้วก็บริเวณด้านในมีการ mod โฟมมาให้แล้วเรียบร้อย สี่ ชั้นด้วยกันอ้อแล้วก็คีย์บอร์ดแบบเดิมๆอ่ะเขาจะให้เป็นแบบ Split Space Bar มานะคะ เชื่อว่าคนไทยไม่ค่อยชินกับ layout แบบนี้กันสักเท่าไหร่ ข้อดีของมันคือคุณสามารถใส่ฟังก์ชันลงไปในปุ่มนี้เพิ่มได้ หรือหากใครไม่ชอบชอบแบบยาวๆ หกจุดสองห้า ยู เหมือนเดิม ก็สามารถนั่ง customize เปลี่ยนเองได้เลยค่ะ โดยขั้นตอนแรกให้ถอดสวิตช์ถอด keycap ออกมาก่อน ขั้นตอนที่ สอง ก็จะเป็นการถอด stabilizer นะคะ อันนี้เราสามารถงัดตรงด้านใน stabilizer ออกมาทำทั้งหมด สอง คู่นี้เลยนะคะ ส่วนขั้นตอนที่ สาม อย่าลืมเอาซิลิโคนที่ปิดตรงไฟนี้ออกก่อน และให้นำเอา stabilizer space bar แบบยาวมาใส่เข้าไปแทน โดยการสอดตัวเส้นเหล็กเข้าไปก่อน แล้วก็กดลงไปนะคะ น้องจะลงล็อกได้พอดีแบบนี้ จากนั้นก็นำสวิตช์มาใส่ที่บริเวณตรงกลาง แล้วก็ใส่ keycap ปิดเข้าไปค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว และด้านของโหมดไฟคีย์บอร์ดตัวนี้ปรับได้อยู่ประมาณสิบ เกือบ ยี่สิบ โหมดเลยนะทุกคน แล้วตัวไฟบอกเลยว่าสวยมาก อาจจะเป็นเพราะว่า keycap ของเขาโครงสร้างด้านในของเขามันมีความแบบใสนะคะทำให้ไฟมันลอดขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควร โดยตัวไฟจะวางมาแบบ North Facing Switch นะคะ สามารถปรับโหมดไฟได้รายคีย์เลย แล้วก็แนะนำให้ใช้ผ่านตัวโปรแกรมเนี่ยจะดีซะมากกว่านะคะ เพราะว่าจะ customize ได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยังมีโหมดไฟตามเสียงเพลงอีกด้วย ซึ่งตัวโปรแกรมที่ใช้ในครั้งนี้นะคะ จะมีเว็บที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย เดี๋ยวเฟซจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ จากนั้นมากดที่นี่ค่ะ จี เค หก เอ็กซ์ แล้วก็เป็นตัวนี้นะ กดดาวน์โหลดได้เลย น้องเป็นภาษาจีนอาจจะงงๆนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว จะได้หน้าตาตัวโปรแกรมมาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ โดยใน section แรกนะคะจะเป็นการปรับ remapping ปุ่มต่างๆ ใครต้องการจะใส่ macro เข้าไปเพิ่ม media function ก็คือเข้ามาเซตในส่วนนี้ได้เลยนะคะ รวมไปถึงว่าถ้าเกิดเรากดตรง Other Setting เนี่ย จะเป็นการเซตในส่วนของการใช้งานไร้สายด้วย อยากจะให้น้อง sleep ประหยัดแบตใช้เวลาเท่าไหร่ก็คือดูตรงนี้ได้ ถัดมาในฝั่งของ Function Setting อันนี้จะเป็นการปรับโดยการกดพบปุ่มฟังก์ชันเพื่อเลือกใช้งานต่างๆนะคะ อย่างปุ่ม delete เนี่ยก็จะใส่เป็น ฟังก์ชันเพิ่มเติมไว้ น้องจะเป็นแค่ backspace ปกติจะไม่สามารถกดลบไฟล์ได้ อันเนี้ยเพื่อใช้งานได้สะดวกมากขึ้นกดฟังก์ชัน แล้วก็ backspace จะกลายเป็นปุ่ม delete นั่นเองค่ะ หรืออย่างเดิมๆที่ใส่มาเป็นปุ่ม volume เพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม mute ได้อ่ะจะเป็นประมาณนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ macro คือถ้าเกิดใครต้องการจะ record สามารถกดบวกตรงส่วนนี้ได้นะคะ แล้วก็ทำการ set macro แต่ว่าเฟซเองเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานส่วนนี้บ่อยสักเท่าไหร่เลยไม่ได้มีข้อมูลมากเนาะ แต่หลักๆที่ชื่นชมจริงๆ จะเป็นส่วนของสกรีนนั่นเอง เราสามารถเลือกไฟล์ตรงนี้นะคะ add frame หรือว่า select picture ก็ได้ อย่างเฟซต้องการจะเซตรูปภาพนี้นะคะ ก็กด open ได้เลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีการอัปเดตเพิ่มมาใหม่ เราสามารถใช้ scroll เมาส์เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะคะ เพื่อจะจัด compose ภาพหรือว่าขยับอะไรต่างๆ เพราะว่ามันดีมากๆนะ ใครอยากได้ภาพเต็มจอมากน้อยแค่ไหนก็คือเลือกปรับได้เลย อย่างอันเนี้ยเฟซต้องการประมาณนี้ก็กด confirm นะคะ จากนั้นก็เลือกเป็น upload picture รอสักแป๊บหนึ่ง แค่นี้ก็จะได้รูปภาพมาแสดงที่ตัวคีย์บอร์ดของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใครที่อยากจะอัปโหลดไฟล์ GIF ก็สามารถเลือก select picture ได้ แต่กดที่ตัว Upload Animation แทน โดยใน section นี้เนี่ยเพื่อนๆต้องเสียบสายตลอดการอัปโหลดนะคะ แต่หากเป็นพวกการปรับโหมดไฟ ปรับพวก remapping ปุ่มต่างๆเนี่ยใช้งานผ่าน wireless ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่อัปเกรดมาในรุ่นนี้ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของโหมดไฟนั่นเองทุกคน จะมีโหมดเยอะมาก แล้วก็มีโหมดตามเสียงเพลงอีกด้วย เยอะมากจริงๆ แล้วก็จะเป็นการปรับไฟต่างๆ ตามที่เพื่อนๆต้องการนะคะ เข้ามาลองเล่นกันได้ใครที่ซื้อไปนะ ส่วนในโหมดแชร์เพนว่าสะดวกสุดๆเลย คือเราสามารถไปเอาไฟล์ของคนอื่นเนี่ยอัปโหลดลงไปในคีย์บอร์ดของเราได้นะคะ เขาก็จะมีทำเหมือนแบบ preset ไว้ให้แล้ว คือเปลี่ยนราย week ยังได้อะทุกคน เนี่ยอย่างไฟล์ GIF ก็จะมีไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ดีมากๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบใครต้องการจะอัปโหลดไฟล์ของตัวเองขึ้นคลาวด์ก็ล็อกอินเพิ่มเติมได้เลย สุดท้ายเป็นเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆ ค่ะ หรือว่าต้องการจะให้โปรแกรมเปิดใช้งานตอนเราเปิดเครื่องด้วยไหม เข้ามาเซตในส่วนตรงนี้ได้เลย โปรแกรมของทาง Skyloong จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราลองไปฟัง Sound Test กันเลยดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Skyloong gk87 Mini Monitor ตัวนี้ โดยรวมถือว่าน่าใช้มากๆนะคะ แล้วก็ในรุ่นที่แล้วผลตอบรับค่อนข้างดีพอสมควรเลย แต่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะติดที่ส่วนของราคาแบบอาจจะสูงเกินไปหน่อยอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท แต่ในตัวนี้จะถูกลดทอนราคาลงมาด้วย ซึ่งค่าตัวของน้องจะอยู่เพียงแค่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นทุกคน นี่ยังไม่รวมพวกโค้ดลดต่างๆนะ อาจจะอยู่ประมาณแบบ สองพัน ต้นๆเลยก็ว่าได้ หากใครสนใจค่ะเดี๋ยวเพชรจะแปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปเนาะนำเข้าโดยร้าน Gaming Planet มีรับประกันให้ สาม เดือน หากใครมีคำถามสงสัยส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ๊ายบาย